การป้องกันและรักษาทารกปากแหว่งเพดานโหว่ ปากแหว่งเพดานโหว่เป็นความพิการของใบหน้าที่เกิดกับทารกตั้งแต่อยู่ในครรภ์ ในประเทศไทยพบประมาณ หนึ่งถึงสอง คนต่อทารกแรกเกิด หนึ่งพัน คน โดยพบมากที่สุดที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย คนต่อปี โรคปากแหว่งเพดานโหว่เกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุ เช่น การถ่ายทอดทางพันธุกรรม หรือปัจจัยภายนอกที่กระทบคุณแม่ตั้งครรภ์ในช่วง สาม เดือนแรก เช่น การขาดสารอาหาร ผลข้างเคียงของยาหรือสารเคมีบางอย่าง การติดเชื้อ ปัจจุบันสามารถตรวจวินิจฉัยทารกปากแหว่งเพดานโหว่ตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา โดยตรวจได้เร็วที่สุดตั้งแต่อายุครรภ์ สิบสี่ สัปดาห์ และจะสามารถวินิจฉัยได้แม่นยำมากขึ้นตามอายุครรภ์ที่มากขึ้น หากสงสัยว่าทารกมีภาวะปากแหว่งเพดานโหว่ สูติแพทย์อาจแนะนำให้เจาะน้ำคร่ำเพื่อตรวจโครโมโซมของทารก สำหรับการป้องกันการเกิดภาวะปากแหว่งเพดานโหว่ทำได้โดยหลีกเลี่ยงสาเหตุที่เป็นปัจจัยภายนอก โดยขณะมารดาตั้งครรภ์ควรงดสูบบุหรี่ ดื่มแอลกอฮอล์ การรับประทานยาระหว่างตั้งครรภ์ควรปรึกษาแพทย์ พยาบาล หรือเภสัชกรทุกครั้ง ออกกำลังกายพอควรกับสุขภาพ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ลดความเครียด และที่สำคัญคือ ต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ครบ ห้า หมู่ ในปริมาณที่เหมาะสม ตามแพทย์พยาบาลแนะนำ โดยเฉพาะอาหารจำพวกผัก ผลไม้ และเป็นอาหารที่มีกรดโฟลิกสูง เช่น บรอกโคลี เมล็ดธัญพืช ตับ เป็นต้น มารดาควรได้รับกรดโฟลิกก่อนตั้งครรภ์ประมาณ หนึ่ง เดือน จนกระทั่ง สาม เดือนหลังการตั้งครรภ์ หรือตามคำแนะนำของแพทย์ พยาบาล เพื่อให้การเกิดการสร้างเพดานปากของทารกในครรภ์ได้สมบูรณ์ ลดความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะปากแหว่งเพดานโหว่ได้ ดังนั้น หากวางแผนจะตั้งครรภ์ มารดาควรปรึกษาแพทย์ในการใช้ยา วิตามินต่างๆ และกรดโฟลิกตั้งแต่เนิ่นๆ สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกที่เป็นปากแหว่งเพดานโหว่อยู่แล้ว การมีลูกคนต่อไปควรปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านพันธุศาสตร์โดยตรงอีกทางหนึ่งด้วย แผนการรักษาภาวะปากแหว่งเพดานโหว่ เมื่อตรวจพบว่าเด็กหรือทารกมีภาวะปากแหว่งเพดานโหว่ ผู้ปกครองควรได้รับคำแนะนำในการวางแผนการรักษาตามช่วงอายุตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป โดยทีมสหสาขาวิชาชีพสรุปได้ดังนี้ อายุ ศูนย์ถึงสาม เดือน ประเมินทารกแรกคลอด แนะนำการให้นมแม่ ใส่เพดานเทียมและเครื่องมือจัดสรรเหงือกและจมูก ตรวจหูและการได้ยิน ส่งตรวจพันธุกรรมในรายที่จำเป็น อายุ สามถึงหก เดือน ตรวจสุขภาพและพัฒนาการทารก ตรวจหูและรักษาหูชั้นกลางอักเสบ ตรวจการได้ยิน ผ่าตัดซ่อมแซมริมฝีปากและจมูก ปรับเพดานเทียมและเครื่องมือจัดสรรเหงือกและจมูกหลังผ่าตัด อายุ หกถึงสิบสอง เดือน ตรวจสุขภาพช่องปาก ปรับเพดานเทียมและเครื่องมือจัดสรรเหงือกและจมูก ตรวจติดตามผลการได้ยินและให้การรักษา อายุ หนึ่ง ปีถึง หนึ่ง ปี หก เดือน ตรวจสุขภาพและพัฒนาการเด็ก ตรวจฟันและสุขภาพช่องปาก ผ่าตัดซ่อมแซมเพดาน ตรวจหูและผ่าตัดรักษาหูชั้นกลางในรายที่จำเป็น ตรวจติดตามผลการได้ยิน ประเมินพัฒนาการทางภาษาและการพูด อายุ หนึ่ง ปี หก เดือนถึง สาม ปี ตรวจสุขภาพและพัฒนาการเด็ก ตรวจฟันและสุขภาพช่องปากทุก สามถึงหก เดือน ตรวจติดตามผลการได้ยินทุก หนึ่ง ปี ประเมินและส่งเสริมพัฒนาการทางภาษาและการพูดทุก สาม เดือน อายุ สามถึงห้า ปี ตรวจสุขภาพและพัฒนาการเด็ก ตรวจฟันและสุขภาพช่องปากทุก สามถึงหก เดือน ตรวจการสบฟันและการประเมินจัดฟัน ศัลยกรรมเสริมความสวยงามริมฝีปากและจมูก ตรวจประเมินและผ่าตัดแก้ไขความบกพร่องของการปิดช่องเพดานอ่อนและผนังคอหอย ตรวจติดตามผลการได้ยินทุกหนึ่งปี ประเมินและแก้ไขภาษาและการพูด อายุ ห้าถึงแปด ปี ตรวจประเมินด้านจิตเวชเด็ก ตรวจฟันและสุขภาพช่องปากทุก สามถึงหก เดือน ตรวจการสบฟันและประเมินจัดฟัน ตรวจติดตามผลการได้ยินทุกหนึ่งปี ประเมินและผ่าตัดแก้ไขความบกพร่องของการปิดช่องเพดานอ่อนและผนังคอหอย ประเมินและแก้ไขภาษาและการพูด อายุ แปดถึงสิบสอง ปี ตรวจฟันและสุขภาพช่องปากทุก สามถึงหก เดือน จัดฟันเพื่อเตรียมการปลูกถ่ายกระดูก ผ่าตัดปลูกถ่ายกระดูก ตรวจติดตามผลการได้ยินทุกหนึ่งปี แก้ไขความบกพร่องของการปิดช่องเพดานอ่อนและผนังคอหอย ประเมินและแก้ไขการพูด อายุ สิบสองถึงสิบแปด ปี ตรวจฟันและสุขภาพช่องปากทุก สามถึงหก เดือน จัดฟัน ตรวจติดตามผลการได้ยินทุกหนึ่งปี ศัลยกรรมเสริมความสวยงามริมฝีปากและจมูก อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป จัดฟันหรือจัดฟันร่วมกับการผ่าตัดขากรรไกร ผ่าตัดกระดูกขากรรไกรในรายที่จำเป็น รักษาทางทันตกรรมประดิษฐ์ ผู้ปกครองสามารถสอบถามขั้นตอนการรักษาและสิทธิการรักษาภาวะปากแหว่งเพดานโหว่และพาเด็กมารับการรักษาอย่างต่อเนื่อง ที่ศูนย์ความเป็นเลิศด้านการรักษาผู้ป่วยปากแหว่งเพดานโหว่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า